นี่คือ performance ของคงณัฐ ท้วมทองดีในรายการเอ็ม
ผู้ชมทางออนไลน์ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตรงกลาง
โอแอล SuperMark SuperLeague ยู สิบหก
คงนัดเกี่ยวลงได้สวยครับขวา
นักเตะเยาวชนจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพ
ขวาโอ้โหแล้วลูกนี้โดนช้าครับสินเนี่ยครับไปขอโทษเพื่อนเนี่ยจังหวะดูทรงแล้ว
และสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดครับ น้องกลับมามีรายชื่อหนึ่งใน ยี่สิบสาม คนสุดท้าย ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ดปีที่จะไปชิงแชมป์เอเชียกลางเดือนมิถุนายนนี้ครับ
เกี่ยวขาเนี่ยครับ สี่ต่อสามตรงนี้คงนัดยังไงครับ
หลังจากประกาศรายชื่อเข้าแคมป์เก็บตัวก่อนหน้านี้ไป
มองหาเพื่อน
สองครั้ง
แล้วพลิกมาไปเองคงนัดโดนลุมสามคนตรงนั้นล้มลงไป
ไม่มีชื่อน้องเลยครับเนื่องจากด้วยน้องเนี่ยติดภารกิจฝึกฝนเก็บประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นมา แล้วก็ไม่ได้มีผลงานในรายการใหญ่อย่างเอฟเอ Thailand Youth League ด้วย
วุฒิถึงก่อน ตัดข้ามมาคงนัดเก็บแล้ว โดนบี้แล้วคงนัดแตะไปได้ต่อ
แต่ก็มาโชว์ฟอร์มเยี่ยมในรายการ SuperMark SuperLeague นี้ครับ
คงนัด มองข้างหน้าแล้ว ให้ไปตรงนี้
จนได้รับความไว้ใจจากโค้ชถูกเรียกไปติดอีกครั้ง
คงนัดบีบต่อมา
คงณัฐเนี่ยเคยติดชุดนี้มาแล้วในรอบชิงแชมป์อาเซียน
เตะนะครับ
ก็ฝากแฟนๆบอลให้กำลังใจทีมชาติไทยยูสิบเจ็ด
คงนัด หลบมาหนึ่งครับ
และตัวน้องด้วยครับ หนึ่งเดียวในรายการ SuperMark SuperLeague ที่ได้ไปติดทีมชาติไทยยู
คงนัด คงนัดแล้วโดนกระแทกไปกรรมการให้
สิบเจ็ดครับ
โรงเรียนกำลังเทพครับแล้ว จังหวะนี้เป็นจังหวะ ที่นี่ครับเป็น ได้ ลองยิงแล้วครับคง
สวีได้ที่ยอมมากับตันทีมแล้วยาวไปแล้วเสียบอลคงนัดได้แต่ว่า มี
เศรษฐวุฒิวางลูกนี้ ยังตามไปเล่นได้แล้วกระชากสวยเลยครับ หูนี่ นี่โอ้โหจังหวะเคลียร์
ได้เตะมุมเลยครับนี่ครับคงนัดครับ มามาว่ากันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ นัด speed ไปแล้วครับมองข้างใน คงนัดจีจีแล้วจะเปลี่ยน speed และยกมา ให้มาที่คงนัดคงนัดคงนัดตวัดเข้าตรงกลางแล้วข้ามหลอกตัวไกลยังมีครับ ที่คงนัดคงนัดพลิก หมุนดูแล้วหนีมาได้ จิ้มให้ขวาของมาให้ตรงกลางคงนัดคงนัดไถมาซ้ายอัดลูกนี้ยังติดบล็อกครับ พีทีประจวบครับ แน่นเหลือเกินครับตรงกลางของพีทีประจวบครับ ผับชาร์จ นี่ครับคงนัดน้องดีครับ
และช่องนี้สวยเลยครับมีพื้นที่ ตรงกลางมีเพื่อนจะแทงเจ้านี้แล้วเป็นคงนัดได้ยิง มีจังหวะ เงยหน้ามองเพื่อนด้วยครับ แล้วคงนัดได้ลองยิงบอล น้ำหนักดีเลยครับ บอล แล้วเจอช่องนี้ยังไงครับ ไหลมาแล้วสุดเส้น ตรงกลางได้ลองยิงยังติด ดูภาพช้าครับจังหวะได้ ไหลเข้าช่องนี้เลยครับแล้วได้ตบเข้ามาตรงกลาง แต่จังหวะจบสกอร์นี่ยังมีผู้เล่นของสมุทรปราการเข้ามาแล้วกรรมการก็ให้พัก cooling break ครับ ตรงนี้มีพื้นที่นะครับ ตรงกลางคงนัด คงนัดเลี้ยงมาแล้วได้ช่องนี้ต้องชกทิ้งออกไปก่อนครับ แล้วนี่ เลี้ยงบอลเชื่องเท้า
ตะวะเอาแล้วบอลจะมาเข้าทางแล้วเลื่อนทางมาแล้วมองหาอยู่เลือกตัวข้างหน้าครับปูแล้วเกี่ยวลงสวยเลย จบแล้วคงนัดเลือกเปิดแล้วได้มงเรียบร้อยเลยครับสองประตูศูนย์โอ้โหลูกนี้ ดูอีกครั้งครับ นี่ครับโอ้โหข้างหลังสองตัว ได้มงตรงนี้ เซฟด้วยสายตาเลยครับผู้สาวตู
ศูนย์เลยครับที่สมุทรปราการจูเนียร์ออกนำและลุยขึ้นมาโรงเรียนกีฬากรุงเทพจะสุดเส้นแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับอีกทีครับโอ้โห
เอาแล้วเตะขึ้นมาไม่ดีคงนัดคงนัดลากมาคงนัดโดนชนอ้าวยังมาเข้าทางคงนัดลุยต่อขวาคงนัดแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ต้องบอกต้องระวังครับแล้ว ดูอีกมุมลูกนี้ เหนือเหนือเลยครับ ขวาเหลือ
เล่นฉลาดครับผู้ชิตยกมาคงนัด ลองจบตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับคงนัดครับโอ้โห ตุงตะข่ายเข้าไปเลยครับ อีกจังหวะนี่ครับฮาร์บัลเล่เข้าไปเลยครับ เอาไม่อยู่เลยครับ ผู้รักษาประตูของสมุทรปราการครับ
นี่ครับคงนัดตรงต้องดีครับ ทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับ